ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแกล้วกล้าตะลุยลีกเลเจนตอนนี้เป็นตอนที่ 9 แล้วนะครับ วันนี้แก้วจะพาทุกท่านมารับชมการตี legend ทั้ง8ไม้ให้ชมกันนะครับ โดยสูตรที่ใช้จะใช้เป็นซูเปอร์นักขว้างหิน เดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดหันไว้นะครับในคำอธิบายสมาธิจากคาร์ล็อกสุดนี้เอาไปใช้ได้เลย โอเค ไปลุยกันเลย ตาแรกมาแล้วนะครับก็จะเจอบ้านที่เป็น บ้านเอาไว้ด้านซ้ายมือเลยนะครับ ซึ่งแบบนี้ อาจจะเก็บ2ดาวได้ง่ายนะครับ แต่ว่า3ดาวนะครับไม่หมูเลย ฉะนั้นนะครับก่อนที่จะเข้าไป แก้วจะหาทำเลที่จะเข้าก่อนครับว่าจะเข้าด้านไหนยังไง ซึ่งการที่แก้วจะเข้านะครับ แก้วพอมองออกครับว่าจะเข้ายังไง โดยแก้วจะทำการใช้ปูเดนครับเป็นปูเดนบล็อก ก็จะปล่อยปูเดนครับลงไป ซึ่งแก้วจะปล่อยลงไป ด้านซ้ายละกันครับ ก็ปล่อยลงไป ปล่อยบอลลูนนางฟ้าลงไปเลย แล้วก็อาจจะใช้ยาบ้าลงไปนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับ ซึ่งแก้วไม่ค่อยอยากจะใช้ยาบ้าเลย โอเคบอลลูนเข้าไปนะครับ สามารถที่จะโจมตีปูเดนได้นะครับ ปูเดนของเราจะเข้าไปนะครับ ก็จะเข้าไปด้านใน และสามารถที่จะโจมตีโซนนี้ได้นะครับ แก้วคิดว่าเราใช้มังกรน้อยลงไปช่วย น่าจะดีนะครับ น่าจะดี แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้ากันครับ โดยแก้วจะปล่อยซุปเปอร์เบิร์ดครับลงไป ก็จะปล่อยซุปเปอร์เบิร์ดครับลงไปตรงนี้เลย เพื่อที่จะเปิดกำแพง แล้วก็จะทำการใช้ King ลงไปด้านขวาครับ ปล่อยแม่มดลงไป2ตัว แก้วใช้มังกรน้อยนะครับลงไปด้านบน เพื่อที่จะตัดทางครับให้เราครับเข้าไปได้ดีขึ้น ก็จะเห็นว่าปูเดนอยู่ด้านล่าง King อยู่ด้านบนครับ แล้วเราจะเข้าไปกัน โอเค แก้วมองว่าเราควรที่จะเข้าได้แล้วนะครับ ก็ปล่อยโกแข็ง Queen เครื่องยิงเดอะล็อกครับ แล้วก็ใช้บอลลูนลงไปนะครับ ปล่อย นักขว้างหินลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปนะครับ1ขวดเลย จากนั้นก็จะแช่ไปที่อ๋อยังไม่ต้องแช่ครับ ถือว่าเยี่ยมเลย เราใช้ skill แป๊บนึงนะ เราใช้ skill คัมภีร์มนตะครับ แล้วก็หมัดเหล็กเทวดาไปเลย แล้วก็จะทำการใช้ยาบ้าครับลงไป1ขวดเลยครับ แช่ไปที่ป้อม Inferno ด้านบนเลย โอเค ดูเหมือนว่าทางเราจะเข้าไปกันครับ มี Queen ไปด้านซ้ายครับ เราอาจจะใช้ยาบ้าลงไปได้นะครับ เพื่อที่จะเยียวยาให้ดีขึ้นนั่นเอง แล้วก็คิดว่ากระโดดครับ ปล่อยลงไป ตรงนี้เลย Queen จะเข้าไปนะครับเราสนใจ Queen ดีกว่าเนาะ แก้วใช้เจ๊ไปด้านบนครับ ปล่อยนักล่าข้าหัวลงไปนะครับ ปล่อยพ่อมดลงไป แล้วก็ Queen ใช้ skill หายตัวเลย ก็จะเข้าไปนะครับ ปล่อยยาบ้าลงไป แล้วก็จะล่องหนให้กับ Queen ล่องหนให้ Queen และนางฟ้านะครับลงไป แล้วก็แช่ไปที่บ้านเลย โอเค queen จะเข้าไปนะครับเราใช้ skill ชิ่งของเจ๊ชิ่งไปนะครับก็จะชิ่งไปโดนบ้านไหมไม่โดนครับแต่ queen ได้รับการเยียวยาครับก็จะเข้าไปตอนนี้เราได้มาครับค่อนข้างเยอะเลยปล่อยยาพิษไปที่ฐาน clan ครับก็จะเป็น super minion แล้วก็บอลลูนครับเจ๊จะเข้าไปเจ๊น่าจะตายก่อนเลยครับแล้วก็ซุปเปอร์นักขว้างหินนะครับเข้าไปเราน่าจะไม่ได้3ดาวนะครับเพราะว่าทหารของเราไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเป็นปูวอร์เดนปูเดนนี่ก็อึดเนาะอยู่ได้ไกลเลยนะครับ19วิสุดท้ายนะครับมาดูกันว่าเราจะได้มากสุดเท่าไหร่นะครับแก้วเหลือระเบิด ปล่อยลงไปนะครับแล้วก็ธนูลงไปด้านซ้าย ก็จบไปที่2ดาว 94% ครับเหลือเป็นด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นปราสาทแคนครับได้มาเพิ่มนะครับเป็น2ดาว 95% น่าเสียดายนะครับที่เราไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับได้มาทั้งหมด2ดาว 96% ได้ถ้วยมาทั้งหมด31ถ้วยเดี๋ยวเราครับไปชมตาที่2กันต่อเลย มาชมไม้ที่2กันต่อนะครับเจอบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านบล็อกเบนครับเป็นบ้านกล่องครับเราจะเข้ายังไงดีซึ่งการเข้านะครับเราอาจจะเข้าด้านซ้ายก็ได้นะครับด้านขวาก็ได้ซึ่งแก้วมองว่าเราอาจจะทำการใช้ปูเดนบล็อกครับลงไป ซึ่งแก้วมองว่าด้านบนน่าจะดีนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ากัน แก้วจะใช้ปูเดนบล็อกนะครับลงไปด้านบนซึ่งแก้วจะใช้เป็นเรือเหาะรบครับเดี๋ยวเราจะเจาะไปที่บ้านก็ปล่อยปูเดนลงไปปล่อยบอลลูนนางฟ้าลงไปนะครับโอเค ก็จะทำการชาร์จเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ซุปเปอร์ระเบิดนะครับลงไป ตรงนี้ละกัน1ขวดเลย1ตัวเลยนะครับไม่ใช่1ขวดปูเดนก็จะเข้าไปด้านล่างครับเดี๋ยวเราจะโจมตีโซนนี้เลยซึ่งเราจะปล่อย queen ลงไปเพิ่มนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเราจะยังไม่เข้า ก็จะรอก่อนครับโอเคปูเดนเจอกับป้อมเอ็กโบนครับอาจจะไม่สู้ดีนะครับไม่สู้ดีปูเดนจะเข้าไปนะครับแก้วมองว่าเยาบ้านครับก็อาจจะใช้ได้นะครับน่าจะไม่เสียหายอะไรนะครับเราปล่อยลงไปเลย ก็ปล่อยยาบ้าลงไปนะครับปูเดนจะได้โจมตีได้แรงขึ้นนะครับแก้วใช้มังกรน้อยลงไปด้านบนเพื่อที่จะตัดทางครับให้ได้มากที่สุดเลย แล้วปูเดนก็จะมาด้านบนครับแก้วอยากจะได้ป้อมพุกก่อนนะเพราะมันสามารถที่จะโจมตี ทางฝั่งของนางฟ้าของเราได้ครับโอเคแก้วปล่อยควีลงไปด้านขวาครับเพื่อที่จะเข้าไปครับเราจะเข้าไป โอ้โอ้โอ้เจ๊มาที่ปูเดนครับอาจจะไม่สู้ดี ปูเดนเสีย skill ไปครับเราทำการใช้ บอลลูนครับลงไป2ตัว3ตัวนะครับแล้วก็ใช้เรือเหาะรบเข้าไปนะครับแก้วมองว่าเราควรที่จะปล่อยคิงแม่มด ซุปเปอร์เบิร์นครับแล้วก็ปล่อยโกแข็งลงไปได้แล้วนะครับก็จะเข้าไป แล้วปล่อยซุปเปอร์นักขว้างหินลงไปนะครับแล้วก็ใช้พ่อมดมังกรน้อยในราคาหัวยาบ้า โอเคจะเข้าไปนะครับเราแช่ไปที่ ป้อมอินซีอินฟโนเลยครับแล้วก็กระโดดนะครับแก้วใช้ตรงไหนไปเอาแก้วใช้ผิดนะครับแก้วไปใช้กระโดดโอ้โหตายแล้ว เราแช่ไปหนึ่งทีครับบ้านไม่พังลงไปด้วยนี่สิตอนนี้อาจจะพลาดได้ครับดูว่าแก้วจะแก้เกมยังไงแก้วยังคงมีเจ๊อยู่นะครับแก้วจะเก็บยาล่องหนแล้วก็ยาแช่ไว้นะครับมาดูกันว่าแก้วจะได้2ดาวหรือไม่แก้วจะได้2ดาวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ยาบ้าเนี่ยแก้วคิดว่าแก้วใช้เลยละกันเพื่อที่จะให้นางฟ้าครับเยียวยาให้กับนักขว้างหินนะครับจะได้ไปต่อได้โอเคจะไปด้านล่างครับควีนไปด้านบนซึ่งแก้วอยากจะใช้น้ำยาล่องหนครับแต่ว่าเราใช้ skill หายตัวละกันครับแล้วก็ใช้ skill หมัดเหล็กทูดา ก็จะเข้าไปนะครับโดยแก้วจะต้องปล่อยเจ๊ลงไปแล้วนะครับไม่เช่นนั้นเราอาจจะไม่ทันเวลาแก้วปล่อยเจ๊ไปด้านบนครับแล้วก็ยาพิษนะครับแก้วยังไม่ได้ใช้แก้วใช้กับควีนได้นะครับและแก้วก็จะกลับมาที่เจนครับแก้วคิดว่าแก้วจะใช้ skill ชิ่งไป ก็จะชิ่งไปนะครับแล้วก็ล่องหนไปหนึ่งที โอเคแล้วแก้วจะทำการ แช่ไปด้านขวานะครับเจ๊อาจจะสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่า ช่างก่อสร้างครับมันได้รับการ buff ครับทำให้ซ่อมแซม ได้เยอะขึ้นนะครับเจ๊ตายลงไปนะครับแก้วอาจจะพลาดได้นะครับ ไม่น่าเลยนะครับไม่น่าเลยนะครับใช้เรือเหาะรบครับแล้วพลาดเสียดายนะครับเสียดายได้เพียงแค่ดาวเดียวนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับก็จะเป็น 83% จบไปที่1ดาว 83% นะครับแต่ก็ได้ถ้วยมาเพียงแค่14ถ้วยนะครับเจ็บใจตัวเองเหลือเกินครับเดี๋ยวเราไปชมตาที่3กันต่อเลย มาชมหมาที่3กันต่อนะครับเจอบ้านนี้นะครับเป็นบ้านที่น่าสนใจเลยนะครับถามว่าจะเข้ายังไงดีนะครับถ้าว่าเราจะเข้านะครับเราเข้าที่บ้านได้ไหมเราสามารถที่จะใช้เครื่องยิงลูกไฟได้หรือเปล่านะครับแก้วมองว่ายากครับเพราะว่ามันจะยิงไม่โดนบ้านนั่นเองฉะนั้นครับเราจะเข้าแก้วมองว่าเราเข้าที่ปูเดนด้านซ้ายครับน่าจะดี ก็เข้าด้วยปูเดนด้านซ้ายครับปล่อยลงไป ปล่อยบอลลูน นางฟ้าลงไป5ตัวเลยนะครับ ปูเดนเนี่ยไม่ต้องปล่อยริมมากนะครับถ้าปล่อยริมนะครับมันอาจจะ ไม่เข้ามาใกล้กับฐานที่เราจะปล่อยลงไปแก้วมองว่าเราปล่อยประมาณนี้นะครับกำลังดีเลยแก้วอาจจะใช้ยาบ้าลงไปนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ปูเดนนะครับเสีย skill หรืออาจจะใช้นักล่าค่าหัวลงไปก็ได้นะครับเดี๋ยวดูก่อนครับว่าจะเป็นยังไง ปูเดนจะเข้าไปนะครับแก้วมองว่า เราสามารถที่จะใช้นักล่าค่าหัวลงไปได้นะครับก็ใช้ไป ก็จะโจมตีกับเจ๊ได้นั่นเองโอเคเจ๊โจมตีที่นกฮูกอัศนีนะครับทำให้เราสามารถที่จะเข้าได้ง่ายเลยแล้วก็ใช้มังกรน้อยไปด้านซ้ายนะครับแก้วมองว่าเราควรที่จะเข้าได้แล้วนะครับก็จะปล่อย คิงไปด้านขวาครับแล้วก็ปล่อยแม่มดลงไป เราใช้ซุปเปอร์เบิร์นครับลงไป จังหวะนี้เลยนะครับก็ปล่อยลงไปตรงนี้เลยเพื่อที่จะเปิดกำแพงนั่นเอง แล้วปล่อยโกแข็ง ปล่อยควีนครับลงไปด้านซ้าย ปล่อยนักขว้างหินลงไปนะครับใช้บอลลูนลงไป แล้วก็จะใช้เครื่องยิงเดือดร้อนครับลงไปเลย โอเคทุกอย่างจะเข้าไปกันครับเราจะต้องดูให้ดีนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับใช้ยาบ้าลงไป1ขวดเลย ก็จะเข้าไปนะครับแก้วมองว่าเราใช้ skill คัมภีร์มันตะน่าจะดีครับแล้วก็จะใช้ยาบ้านครับลงไปอีก1ขวดเลย โอเคจะเข้าไปนะครับโดยแทงแคสออกมาครับเป็นนักล่าเข้าหัวครับแล้วก็ลาวานครับเราปล่อยยาบ้าลงไป1ขวดเลยแก้วใช้กระโดดลงไปด้านบนเลยครับเพื่อที่จะเชื่อมต่อไปยังบ้านครับแก้วปล่อยเจ๊ลงไปด้านซ้าย แล้วก็ใช้ยาบ้าลงไปนะครับเราแช่ไปที่บ้านและป้อมเอ็กโบนครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้บ้านครับโจมตีมาโอเคทุกอย่างเข้าไปครับเราแช่ไปที่ ป้อมปืนใหญ่ด้านบน อ้าวไม่โดนอะไรเลยนะครับแช่ว่าวครับก็พลาดเลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปกันต่อนะครับดูเหมือนว่าควีนจะไปด้านขวาครับแก้วใช้ล่องหนลงไป1ขวด เพื่อที่จะล่องหนควีนครับแล้วก็ใช้ skill หายตัวจะได้จัดการควีนได้ครับเราใช้มังกรน้อยลงไปด้านซ้ายใช้พ่อมดไปด้านบนด้านขวาครับแล้วก็เข้าไปตอนนี้น่าจะได้เห็น3ดาวนะครับเราใช้ระเบิดเปิดกำแพงครับเพื่อที่จะให้ฐานออกมาแล้วก็ใช้ skill ชิ่งของเจครับชิ่งไป โอเคตอนนี้ได้3ดาวนะครับถือว่าเยี่ยมเลยนี่ก็เป็นบ้านสุดสีตันนะครับแก้วสามารถที่จะตีได้นะครับก็แอคเลยแอคเลยแก้วพอแล้วนะครับตอนนี้จะลอยติดเพดานแล้วนะครับโอเคก็ได้มา2ดาว2 3 ดาว 100% เต็มนะครับเดี๋ยวเราไปชมตาที่4กันต่อเลย มาชมตาที่4กันต่อนะครับเจอบ้านนี้นะครับเป็นบ้านที่ยากเลยนะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับจะเห็นว่ากำแพงมันจะเปิดครับทำให้ซุปเปอร์นักขว้างหินครับอาจจะออกด้านข้างได้นะครับไม่เข้าไปตำแหน่งที่เราจะให้มันเข้าไปนะครับซึ่งอาจจะยากได้นะครับฉะนั้นแก้วมองว่าแก้วจะเข้านะครับแก้วควรที่จะเข้า ด้านขวาครับเข้าที่ปราสาทแคนน่าจะดีนะครับยัดเข้าไปโอเคเราปล่อยปูเดนลงไปด้านล่างเลย บอลลูนนางฟ้าครับลงไปเลยก็จะเข้าไปนะครับก็จะเป็นปูเดน walk นั่นเอง ก็จะ walk เข้าไปนะครับเราจะโจมตีกับป้อมอินซีนะครับซึ่งเราสามารถที่จะใช้มังกรน้อยนะครับลงไปที่ป้อมธนูได้เลยนะครับเพื่อที่จะตัดทาง และแก้วจะเข้าด้านขวาใช่ไหมแก้วต้องตัดทางให้ดีนะครับฉะนั้นแก้วจะทำการใช้มังกรน้อยนะครับลงไป ตรงนี้ละกัน น่าจะดีที่สุดนะครับก็จะเข้าไป เราผ่านมา2นาที26วินาทีครับตอนนี้เราจะเข้าไปแก้วอยากจะได้ป้อมอินทรีก่อนครับฉะนั้นแก้วมองว่าแก้วจะรอครับรอให้ได้ป้อมอินทรีก็จะทำให้เราครับโจมตีได้ง่ายเลยแก้วลองใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไปนะครับมันน่าจะเปิดไม่ได้นะ โอ้ได้นะครับแต่ว่าไปไม่ถึงนะครับก็ซีแงแกก่อนครับดูเหมือนว่าปูเดนจะอยู่ด้านซ้ายแก้วจะเข้านะครับทำการใช้คิงลงไปปล่อยแม่มดลงไปครับแล้วก็จะโจมตีด้านขวา เราจะเข้าไปครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป ซึ่งแก้วรอปู่เด่นครับโอเคแล้วปล่อยโกแข็งลงไปครับปล่อยควีนลงไป แล้วก็ปล่อยซุปเปอร์นักขว้างหินลงไปนะครับปล่อยบอลลูนลงไป3ตัว ใช้ เครื่องยิงดูล็อกลงไปนะครับแล้วก็ปล่อย จากลากหัวลงไปนะครับใช้ยาบ้า แล้วก็ใช้ skill คัมภีร์มาตาของปู่เด่นเลยก็จะเข้าไปด้านในกันครับน่าจะเข้าไปได้ โอเคเดี๋ยวจะไหลเข้าไปนะครับเราใช้ยาบ้านครับลงไปอีก1ขวดเลย ก็จะเข้าไปนะครับแกมองว่าเราควรที่จะแช่ไปที่ความอิกโบและอินโนครับก็จะแช่ไป ใช้ยาบ้าลงไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะแช่ดีไหมก็อยากจะเก็บไว้ใช้ที่บ้านครับมันอาจจะสำคัญแกมองว่าเราแช่ไปที่ป้อมเอ็กโบก่อนเลยแล้วก็ใช้ยาบ้านครับลงไป1ขวดโจมตีกับเจนครับก็จะใช้กระโดดลงไปตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ล่องหนให้กับ ทางฝั่งของ โบเลอร์ครับปล่อยเจนลงไปด้านขวาโบเลอร์จะเข้าไปนะครับนางฟ้าถูกโจมตีมาก็อาจจะตายลงไปได้นะครับปล่อยยาพิษไปที่ลาวาปั๊บครับไม่รู้ว่าจะได้2ดาวหรือไม่นะครับเราอาจจะพลาดได้แล้วปล่อยซุปเปอร์นักระเบิดกำแพงลงไปนะครับแล้วก็จะเข้าไปนะครับมีโบเลอร์เข้าไปควีนใช้ skill หายตัวครับแล้วก็จะโจมตีด้านในครับแล้วก็จะยังไงชิ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเราจะได้นะครับน่าจะได้เพียงแค่2ดาวนะ3ดาวน่าจะยากเกินไปนะครับเพราะว่าด้านซ้ายอย่างที่แกบอกไปนะครับบัวบ้านมันเป็นบ้านเปิดนะครับเราเดายากครับว่าทหารของเรานะครับมันจะไปด้านซ้ายด้านขวาบางทีเนี่ยมันอาจจะมาด้านซ้ายก็ได้นะครับโชคดีที่มันไหลเข้าไปตรงกลางแล้วก็เข้าไปที่บ้านนะครับไม่เช่นนั้นแก้วอาจจะได้เพียงแค่1ดาวนะครับยังไงก็ลองฝึกตีบ่อยๆนะครับจะช่วยให้ชมตีได้เก่งขึ้นแก้วเองก็ยังต้องฝึกอีกเยอะเลยนะครับแต่นี้ได้มาทั้งหมด2ดาว 73% ครับคิดว่าน่าจะจบไปเพียงเท่านี้ก็จะจบลงไปที่2ดาว 73% เดี๋ยวเรานะครับไปชมตาต่อไปกันเลย มาชมตาที่ 5 กันต่อครับเราเจอบ้านการ3ดาวอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ากันก็ดูทรงแล้วนะครับเราจะเข้ายังไงจะลากมาจากป้อม EC ลงมาดีไหมก็ดีครับแต่ว่าป้อม X โบคุมอยู่นะครับแต่ว่าด้านล่างครับเราสามารถที่จะเข้าได้แต่ถ้าเราเข้าด้านล่างครับเราจะไปที่ป้อม EC ทีหลังเลยก็อาจจะไม่ดีนะครับซึ่งแก้วมองว่าเราเข้าด้านบนละกัน เข้าที่ป้อม EC เนาะแล้วเจาะเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราปล่อยปูเดนลงไปนะครับตรงนี้เลยปล่อยบอลลูนครับแล้วก็ปล่อยนางฟ้าลงไปเลยแล้วก็แก้วจะใช้มังกรน้อยนะครับช่วยปูเด่นครับจะได้โจมตีได้เร็วขึ้นนิดนึงก็ยังดีนะจากนั้นครับแก้วจะเข้าด้านขวาครับก็จะปล่อยทางฝั่งของมังกรน้อยลงไปด้านขวาครับแล้วก็ปูเด่นจะเข้าไปเราอาจจะทำการใช้ ระเบิดครับลงไปตรงนี้เลย เพื่อที่จะปืนแผนครับเข้าไป แล้วก็ปล่อยลงไปอีกหนึ่งตัวนะครับแต่ว่ามันไปด้านบนปูเดินเข้าไปนะครับก็จะไปด้านบนไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับแก้วอาจจะต้องทำการใช้ทางฝั่งของยาบ้าลงไปนะครับแก้วมองว่าแก้วต้องใช้แล้วนะครับก็ใช้ยาบ้า ปล่อยควีลงไปด้วยนะครับเพื่อที่จะโจมตีได้แรงขึ้นครับเดี๋ยวปูเดินกับควีนครับจะไปด้วยกันแก้วจะดีเลยนะครับจะยังไม่ปล่อย นักขี่มังไอ้นักขว้างหินครับขออภัยด้วยนะครับก็จะเข้าไป ควีนจะไปด้านซ้ายหรือด้านขวาครับน่าจะไปด้านขวาขวามือแก้วนะครับก็จะไปนะครับเราไม่ได้ป้อมอินซีแต่เราจะต้องเข้าแล้วนะครับก็จะทำการใช้โกแข็งลงไปครับแล้วก็ปล่อยคิง แม่มดลงไปครับแก้วตัดทางได้ไม่ดีเลยนะครับใช้เครื่องยิงเดอะล็อกครับแล้วก็ยาบ้าลงไปควีนเสีย skill ไปแล้วนะครับเราใช้ซูเปอร์นักขว้างหินลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยยาบ้าครับลงไปดีไหมใช้ยาบ้าไปนะครับแล้วก็แช่ไปที่ป้อมอินฟโนก่อนเลย ควีนต้องให้ได้นางฟ้านะครับต้องเยียวยามา เราใช้ skill คัมภีร์มันตาของปูเดนเลยแล้วก็ปล่อยยาบ้านครับลงไป1ขวดเลยแก้วใช้ยาบ้านครับลงไปหมดแล้วแล้วก็ทางเราครับจะเข้าไป เจ๊จะใช้ตรงไหนดี เจ๊คิดว่ายังไม่ต้องใช้เนาะพอเราครับมาด้านล่างครับไม่ไปด้านบนปล่อยยาพิษไปที่ super minion ครับแช่ไปที่ป้อม Inferno ครับที่อยู่ด้านซ้ายมือแล้วก็ใช้กระโดดครับลงไปตรงนี้เลย โอเคทางเราจะเข้าไปนะครับด้านบนมียติเข้าไปนะครับเราปล่อยเจ๊ลงไปด้านล่างซุปเปอร์นักขว้างหินครับออกมาด้านนอกครับอาจจะไม่สู้ดีแล้ว queen จะเข้าไปด้านบนครับนางฟ้าเยียวยาไหมไม่รู้เหมือนกันครับก็จะเข้าไปแต่ว่าเราจะเจอกำแพงตรงนี้นะครับซึ่งยากเลยครับยากเลย เจ๊ของแก้วครับอยู่ด้านล่างครับก็จะเข้าไปแก้วจะใช้ skill ชิ่งไปเลย ปล่อยบอลลูนลงไปนะครับแก้วลืมปล่อยนะครับปล่อยพ่อมดลงไป แล้วก็ queen ครับน่าจะยังไงโอ้แก้ว ใช้ล่องหนไปที่เจนะครับเพื่อที่จะโจมตีแล้วก็ ดูเหมือนว่า นางฟ้าจะเยียวยาให้กับยูนิคอร์นใช่ไหมหรือเจ๊ โอ้ยากเลยครับตอนนี้แก้วพลาดเลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเราไม่สามารถที่จะเก็บ2ดาวได้นะครับส่งมาไม่สวยเลยนะครับตั้งแต่ที่ป้อมอินซีแล้วนะครับเราโจมตีป้อมอินซีไม่ได้และตรงนี้แก้วก็ตัดทางได้ไม่ดีนะครับทำให้ทางเรานะครับออกด้านข้างแล้วก็ไหลลงมาด้านล่างครับไม่เข้าไปตรงกลางตามที่แก้วต้องการครับก็เดี๋ยวจะต้องเล่นให้ดีขึ้นนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้2ดาวนั่นเอง ตอนนี้ได้มาทั้งหมด1ดาว 75% นะครับก็ได้10กว่าถ้วยนะครับก็จะเป็น13ถ้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมตาที่6กันต่อเลย มาชมตาที่6กันต่อนะครับเราเจอบ้านต่อต้า2ดาวนะครับถือว่ายากไหมสำหรับแก้วก็ค่อนข้างยากเลยนะครับแก้วเองตีไม่ค่อยเก่งครับตีไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวเราจะมาโจมตีกันครับว่าจะเข้ายังไงดีซึ่งจะคล้ายเครื่องยิงลูกไฟนะครับก็ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าป้อมมอต้าอยู่ด้านในนะครับฉะนั้นแก้วอาจจะต้องทำการใช้ปูเดนครับที่มี ลงไปนะครับโดยแก้วจะปล่อย ปูเดนนะครับลงไป ทางด้านบนละกันนะครับแก้วก็ไม่รู้จะปล่อยตรงไหนนะ ปล่อยปูเดนลงไปนะครับปล่อยนางฟ้าลงไปแล้วก็ใช้มังกรน้อยครับลงไปทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็ด้านขวาครับเพื่อที่จะช่วยปูเดนโจมตีแค่ว่าเราปล่อยบอลลูนไปหนึ่งตัวนะครับเพื่อที่จะเป็นตัว test ให้กับทางฝั่งของนกฮูกอัศนีครับไม่รู้ว่าจัดการได้ไหมได้อยู่เนาะโอเคก็ถือว่าได้เปรียบนิดนึงจากนั้นนะครับปูเดนจะเข้าไปแก้วใช้โรงทหารน่าจะดีนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน ปูเดนจะเข้าไปนะครับโดยแก้วปล่อยพ่อมดลงไปด้านบนความธนูยิงถึงไหมไม่ถึงนะครับเราต้องทำการแช่ไปที่ป้อม โน่นครับเดี๋ยวเราจะใช้ ยาบ้า แช่ไปนะครับตรงนี้เลย โอเคแล้วก็ด้านล่างครับเราจะปล่อยลงทหารคิง แม่มด ระเบิดลงไปนะครับแล้วก็จะปล่อยระเบิดลงไปตรงนี้เลย ปูเดนจะเข้าไปนะครับเราทำการใช้โกแข็ง แล้วก็ปล่อยควีนลงไปนะครับด้านบน โอเคเราใช้บอลลูนครับเพื่อที่จะดึงควีนมาไม่ใช่สิดึงปูเดนมาครับแล้วก็ปล่อยนักขว้างหินลงไปนะครับทำการใช้ยาบ้านครับลงไป1ขวดเลย โอเคจะเข้าไปนะครับจะเข้าไป ก็จะเข้าไปนะครับแก้วมองว่าแก้วใช้ยาบ้านครับแล้วก็ใช้ skill คัมภีร์มันตาของปูเดนเลย ก็จะเข้าไปครับเราใช้กระโดดลงไปตรงนี้เลยเพื่อที่จะไปยังบ้านครับทางแคทออกมาครับเป็น super minion แล้วก็นักล่าค่าหัวครับเราใช้ล่องหนไปที่ Bowler ครับแล้วก็ปล่อยยาบ้าลงไป1ขวดเลยปล่อยเจนครับลงไปทางด้านซ้ายมือบนนะครับแล้วก็ใช้นักล่าค่าหัวลงไปนะครับแช่ไปที่ป้อมเครื่องยิงหินแล้วก็ queen ครับแล้วก็ใช้โอเคเราจะเข้าไปกันครับจะใช้อะไรดีเจจะเข้าไปครับเราใช้พ่อมดลงไปตรงไหนดี queen จะโจมตีเข้าไปนะครับโดยปูเรนเนี่ยจะตายลงไปแล้วนะครับ queen จะเข้าไปแก้วใช้ skill หายตัวนะครับแล้วก็ เจชิ่งไปแล้วนะครับก็จะเข้าไปน่าจะไม่ได้3ดาวนะครับตอนนี้น่าจะได้เพียงแค่2ดาวเท่านั้นเองครับอยู่ที่ว่าจะได้เท่าไหร่เนาะ เราเข้าไปนะครับแล้วมันออกมาครับต้องโจมตีกำแพงนั่นเองเพราะ queen นะครับไม่สามารถที่จะกระโดดข้ามกำแพงได้นะครับฉะนั้นเราควรที่จะหาตำแหน่งที่จะปล่อย ข้อมูลลงไปนะครับเพื่อที่จะเก็บเปอร์เซ็นต์ให้ได้มากที่สุดเลยนะครับปล่อยลงไปด้านซ้ายนะครับโอเค queen จะเข้ามาด้านล่างครับแล้วก็เข้าไป สรุปว่าไม้นี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับก็ได้เพียงแค่2ดาว 68% นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างน้อยนะครับก็ไม่ค่อยโอเคเลย แล้วก็จบไปที่ 2 ดาว 68% ครับตรงนี้น่าจะไม่ไหวแล้วนะครับแล้วก็เวลาจะหมดลงครับเสียดายนะครับที่ไม่ได้3ดาวเดี๋ยวเราครับไปดูกันต่อในตาต่อไป มาชมตาที่7กันต่อครับเราเจอบ้านทรงนิยมนะครับมาดูกันว่าแก้วจะตีได้หรือไม่นะครับโดยการที่เราจะเข้านะครับแก้วมองว่าเราจะเข้าด้านล่างครับเจาะเข้าไป ก็จะเจาะเข้าไปด้านบนครับโดยปูเดเนียเราจะปล่อยลงไปทางด้าน ขวาที่เจละกันก็น่าจะง่ายกว่าเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปกันครับโดยแก้วจะปล่อยปูเดนลงไปด้านขวา ปล่อยปูเดนลงไปนะครับปล่อยบอลลูน นางฟ้าลงไปแล้วก็แก้วจะทำการใช้ซุปเปอร์ระเบิดครับลงไป แก้วมองว่าตรงนี้นะครับน่าจะโอเค ก็จะปล่อยลงไปนะครับแล้วก็ ตอนนี้ไม่ต้องปล่อยเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับลงไปเลยก็จะพังกำแพงได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ ยาบ้าลงไปดีไหม ก็คิดว่ายาบ้าใช้นักลักกระหัวลงไปที่เจเลย โอเคเราโจมตีได้นะครับถือว่าเยี่ยมเลย เดี๋ยวแก้วจะต้องเข้าด้านซ้ายนะครับโดยแก้วจะเปลี่ยนกลับมาเป็นเครื่องยิงเดอะล็อกก่อนครับแล้วก็ จะทำการใช้ คิงลงไปด้านซ้ายซ้ายล่างครับก็เป็นด้านล่างเนาะแล้วปล่อยแม่มดลงไปนะครับ2ตัว ปล่อย มังกรน้อยลงไปตัดทางครับเพื่อที่จะตัดทางให้คิงเข้าไปด้านใน แล้วปล่อยโกแข็งลงไปนะครับปล่อยควีน แล้วก็ปล่อย ซุปเปอร์นักขว้างหินลงไปนะครับใช้บอลลูนลงไป ใช้เครื่องยิงเดอะล็อกครับลงไปตรงนี้เลย แล้วก็จะใช้ skill มาลิทูดานครับแล้วก็ใช้เอลบ้านครับลงไป1ขวดตรงนี้เลยนะครับโอเคเราใช้ skill คัมภีร์มตะของปูเดนได้นะครับปูเดนเข้ามา คิงเข้ามาครับก็จะได้รับการเป็นอมตะชั่วคราวครับเราแช่ไปที่ฐานแคนครับเป็น super minion ปล่อยยาพิษไป แล้วก็ใช้ยาบ้าลงไป1ขวดครับถือว่าเยี่ยมเลย ตรงนี้เรามีซุปเปอร์นักขว้างหิน1ตัวนะครับทิ้งมันไปนะครับก็โดนเทนะเราปล่อยยาบ้า กระโดดลงไป แล้วก็ล่องหนลงไป1ขวดเลยนะครับเพื่อที่จะล่องหนตรงนี้ และแก้วจะทำการใช้เจนครับลงไปด้านขวาเราไม่ใช่อยู่1ขวดนะครับไว้ใช้จังหวะสำคัญแล้วก็ปล่อยมังกรน้อยลงไปด้านซ้ายนะครับเพื่อที่จะเก็บเปอร์เซ็นต์ เลยครับโอเค queen อยู่ไหนเอ่ยเจ๊เข้าไปแล้วครับเราสามารถที่จะแช่ไปที่ป้อมปืนใหญ่แล้วก็ตรงนี้ได้นะครับก็แช่ไปเจ๊จะโจมตีกับโครงกระดูกครับซึ่งเราสามารถที่จะใช้ skill ชิ่งของเจ๊ได้หมายนี้ก็น่าจะได้เปอร์เซ็นต์สูงครับแต่อาจจะไม่ได้3ดาวครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเคเจ๊โจมตีเข้าไปนะครับนิดเดียวอีกดอกนึงโอเค queen จะไปด้านล่างครับเรายังมี skill หายตัวนะครับที่ไม่ได้ใช้ queen โจมตีกำแพงครับก็จะโจมตีกำแพงและไปด้านบนครับทำให้ด้านล่างที่ป้อม Inferno X-Bow ครับแล้วก็ปูเดนน่าจะไม่ไหวนะครับพอเราเหลือเพียงแค่ queen และนางฟ้าตัวเดียวครับแล้วก็ปูเดนกับเวลาอีก27วินาทีสุดท้ายนะครับก็ไม่น่าทันครับไม่น่าทัน เราอาจจะต้องใช้ท่าไม้ตายของควีนครับเพื่อที่จะเร่งให้เธอ เข้าไปได้เร็วขึ้นนะครับแก้วคิดว่าจังหวะนี้เราควรที่จะใช้ได้แล้วก็จะเข้าไปนะครับอาจจะได้ประมาณ 90% ครับน่าจะประมาณนี้คงได้ไปไม่เยอะกว่านี้นะครับควีนเดินอ้อมมาตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ไม่มานะครับโจมตีกำแพงเพื่อที่จะเข้าไปนะครับเราก็หมดเวลาจบไปที่2ดาว 89% นะครับไม่ใช่ 90% แบบที่แก้วต้องการเดี๋ยวเรานะครับไปชมตาสุดท้ายกันต่อเลย มาชมไม้สุดท้ายกันดีกว่านะครับก็จะเจอบ้านนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่จะทำให้เต็มที่เลยตอนนี้แก้วกำลังลังเลนะครับว่าจะเข้าด้านไหนดีจะเข้าด้านบนลงมานะครับหรือว่าจะเข้าด้านล่างขึ้นไปแก้วมองว่าเราสามารถที่จะชาร์จเข้าไปนะครับด้านบนได้แก้วก็จะใช้ปูเดนครับลงไปด้านบน ปล่อยปูเดนลงไปนะครับปล่อยบอลลูนแล้วก็ใช้นางฟ้านะครับลงไป5ตัวเลยนะครับเพื่อที่จะโจมตีนะครับจากนั้นเราหาทำเลที่จะเข้ากันดีกว่านะครับว่าจะเข้ายังไง แก้วเล็งก่อนครับโอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยซุปเปอร์ระเบิดครับลงไปตรงนี้เลยแล้วก็จะทำการเช็คคิงมาด้านขวาครับแก้วใช้มังกรน้อยลงไป1ตัว ปูเดนอยู่ด้านบนครับก็จะเข้าไปนะครับเราอาจจะเตรียมใช้ยาบ้าลงไปปูเดนจะเข้าไปนะครับขอพังโซนนี้สี่เหลี่ยมด้านบนครับที่เป็นรูปปั้นเปก้าครับพังลงไปเราจะทำการเข้าแล้วนะครับก็จะเอาป้อมพุก่อนครับเพราะว่าป้อมพุสามารถที่จะยิงนางฟ้าได้ครับถ้าหากว่าเราเจาะเข้าไปด้านในนะครับ โอเคก็จะโจมตีเข้าไปแล้วปล่อยคิง แล้วก็ปล่อยแม่มดลงไปนะครับด้านขวาเลยเพื่อที่จะเข้าไปนะครับแล้วก็ปูเรนโจมตีได้แล้วนะครับเราจะทำการใช้ โกแข็งครับลงไปแก้วปล่อยโกแข็งลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้ควีน ลงไปด้านบน แก้วปล่อยบอลลูนลงไปนะครับใช้ ซูเปอร์นักขว้างหินลงไปนะครับแล้วก็ใช้เครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับเราปล่อยยาบ้านครับลงไป แล้วก็ใช้ยาบ้านลงไปตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเข้าไปแก้วรออีกแป๊บนึงครับเพื่อที่จะทำการใช้ skill คัมภีร์มตะของปูเดนครับก็จะใช้ไปซึ่งด้านในนะครับก็จะกำแพงด้านครับเราใช้เครื่องยิงเดอะล็อกครับได้ไวดีก็จะใช้ยาบ้าลงไปครับแล้วก็แช่คิดว่ายังไม่ต้องเนาะแก้วมองว่าแก้วแช่ไปที่เครื่องยิงหินก่อนเลยครับแล้วก็จะเข้าไปควีนจะไปด้วยนะครับก็จะเข้าไปถึงบ้านเลยถือว่าเยี่ยมเลยนะครับเยติจอกมาครับเราปล่อยยาพิษไปที่ลาวานครับตรงนี้เลยแล้วก็ใช้ยาบ้านครับลงไปที่ควีน ควีนจะเข้าไปนะครับเรามีล่องหนอยู่1ขวดครับแล้วก็ปาหินอยู่ด้านล่างครับอาจจะไม่สู้ดีนะครับควีนจะเข้าไป ซึ่งตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าลาวาปั๊บจะแตกออกมาครับแก้วจะใช้เจ ลงไปด้านล่างครับแล้วก็ปล่อยนรักเข้าหัวลงไปนะครับปล่อยมังกรน้อยลงไปพอมดซุปเปอร์ระเบิดครับเดี๋ยวเราใช้ตรงนี้ละกัน แล้วปล่อยธนูลงไปนะครับควีนจะเข้าไป แก้วจะทำการโจมตีนะครับแต่ควีนไม่สามารถที่จะ ไปถึงบ้านได้ครับเราต้องทำการใช้น้ำยาล่องหนครับล่องหนไปให้กับทางฝั่งของ เจนครับเราใช้ล่องหนลงไปเลย ก็จะล่องหนเจนครับแล้วก็รวมถึง Bowler ด้วยนะครับก็จะถูกล่องหนครับเราแช่ไปหนึ่งที ตรงนี้เลยนะครับอ้าวแช่ไม่โดนบ้านนะครับถือว่าพลาดไปใช้ skill ชิ่งไปนะครับแล้วก็จะเคลื่อนที่ไปด้านบนตอนนี้แก้วก็ไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ครับได้ไปเพียงแค่2ดาว 85% นะครับน่าเสียดายมากๆเลยนะครับที่ไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับเหลือเป็นป้อมลาวา2ป้อมเลยนะครับที่แก้วไม่เข้าด้านบนด้านซ้ายครับแก้วเลือกที่จะเข้าด้านขวามานะครับก็จบเป็นอย่างนี้นะครับก็อาจจะทรงไม่สวยครับถ้าแก้วเลือกที่จะใช้เจมาจากด้านบนครับก็อาจจะดีกว่าเนาะเจจะได้โจมตีกับป้อม Inferno ได้ครับยังไงก็ลองฝึกเล่นกันนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นการโจมตีลีกเลเจนนะครับเดี๋ยวแก้วพาไปชมข้อมูลรวมครับว่าสุดท้ายแล้วเป็นอย่างไร วันนี้แก้วตีไปทั้งหมด8ไม้ได้มาทั้งหมด201ถ้วยนะครับก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็โอเคนะครับรับได้นะครับเราตีไป8ไม้นะครับก็จะมีดาวเดียวได้มา2ไม้นะครับคือไม้ที่2และไม้ที่5นะครับแก้วได้ดาวเดียวแล้วก็จะมีได้2ดาวนะครับทั้งหมด5ไม้นะครับแล้วก็3ดาว1ไม้นะครับเป็นไม้ที่เจอกับบ้านของบูสต็อปนะครับก็ถือโอเคนะครับแก้วกำลังฝึกครับก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดต้องการที่จะเห็น3ดาวทุกไม้เลยนะครับแก้วเองก็ยอมรับนะครับว่าแก้วยังไม่เก่งนะครับแก้วกำลังฝึกครับก็ขอเวลาก่อนครับก็จะฝึกเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะตีให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ฝากชมติดตามรายการแก้วกล้าตะลุยลีกเลเจนด้วยนะครับมาดูกันว่าจะมีสักวันไหมที่แก้วตีได้3ดาวรัวๆเลยนะครับตอนนี้ก็ได้ ตาเดียว2ตาบ้างครับหรือไม่ได้เลยก็มีก็ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ดูมาถึงตอนนี้เลยนะครับก็น่าจะประมาณ30นาทีนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณจากใจจริงโอเคแก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ